สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักการงานการเงิน และชีวิตโดยรวมๆของคุณในหนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหก ธันวานะจะดูให้ล่วงหน้าเพราะว่าจะได้ดูไว้เป็นไกด์ไลน์สำหรับชีวิต บางสิ่งบางอย่างกำลังเกิด บางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่าง ยังไม่เกิดเป็นไพ่เป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตโอเคไหมอ่ะมากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันซิว่าการงานการเงินสิ่งสำคัญสำคัญที่จะเข้ามาในชีวิตเราช่วงนี้ มีอะไรบ้างจ๊ะ The Emperor แม่เจ้าไพ่ดีนะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตเจ้าขุนมูลนายหรือด้วยบุคลิกลักษณะคุณเป็นคนแบบนั้นเป็นคนที่มีอำนาจอ่าเขาเรียกว่ามีอำนาจมีบารมีมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีอีโก้ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะเป็นใหญ่เป็นโตใช่ถ้าคุณทำงานราชการมีโอกาสดีๆสำหรับชีวิตเลยช่วงนี้น่าจะได้ขั้นได้ซีได้เลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสนั้นทีเดียวนะจ๊ะ อืม Judgment ถอยไปอ่ะโอเค อ่ะมาน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ไพ่ของคุณในหนึ่งถึงสิบหกธันวาค่ะช่วงนี้มีเรื่องที่คุณมันทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยพออกพอใจนักหรือความขัดแย้งระวังในเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงานขัดแย้งกับคน หลายหลายคนหรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาลงนามเอกสารใดๆก็ตามขึ้นโรงพักขึ้นโรงขึ้นศาล เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นะคะการงานของคุณก็ดีนะการงานดีค่อนข้างจะไปได้สวยแต่ว่างานหนักงานเหนื่อยหน่อยละกันงานหนักงานเหนื่อยแต่สำเร็จบางคนทำงานเกี่ยวกับพวกอ่าอะไรโลจิสติกบ้างหรือทำงานกับต่างประเทศใช้ได้ดี ถ้าทำงานเป็นระดับผู้บริหารกับบริษัทต่างชาติอะไรเงี้ยก็ไปได้สวยอยู่นะแต่งานช่วงเนี้ยบางทีคุณรู้สึกว่า จะต้องใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวใช้ท่าทีที่ต้องควบคุมคน หรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณจะต้องควบคุมให้อยู่ก็ระมัดระวังท่าทีที่แข็งกร้าวกับคนอื่นอาจจะพูดแรงๆตรงๆจนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่พอใจได้ นะคะ อืม ทำไมมันรู้สึกถึงความอึดอัดล่ะ มีความรู้สึกมีความขัดแย้งกับกับองค์กรก็ได้ มีความขัดแย้งกับองค์กร หรือมีความรู้สึกว่านโยบายขององค์กรเนี่ย มันไม่สร้างสุขให้กับคุณ คุณรู้สึกว่าคุณทำงานยาก ทำงานลำบาก คนสั่งกับคนทำมันไม่เหมือนกัน ลักษณะแบบนั้นเลยอาจจะพูดอะไรออกไป ขัดแย้งออกไป หรือเสนอแนวคิด เสนอแนวทางออกไป แล้วคนอื่นเขาไม่เห็นด้วยกับแนวทางของเรา ก็ใช่ว่าเราจะผิด เราก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่แนวทางนั้นอาจจะไม่ได้เป็นแนวทางของเขาก็ได้ การงานของคุณมีความมั่นคงดีนะคะ มีความมั่นคงเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกลดท่าทีที่แข็งกร้าวลงนิดนึง คุณอาจจะได้ได้ขัดแย้งอ่ะ มันมีความขัดแย้งในองค์กรเจ้านายลูกน้อง หรือใครก็ได้ที่อยู่รอบๆข้างคุณ นั่นแหละ ไพ่ Emperor เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่คนที่แบบ มั่นอกมั่นใจอ่ะ แต่การมั่นใจหรือเอาชนะคะคาน เอาชนะในเรื่องงานไม่เป็นไร เอาชนะความรู้สึกตัวเองไม่เป็นไร แต่ถ้าจะไปเอาชนะคนอื่น ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับเรา แล้วเราจะพยายามเอาชนะเขาแบบนี้มันมันไม่โอเค ก็ระมัดระวังด้วย ถ้าถ้าคนทำงานราชการเนี่ยค่อนข้างจะต้องลำบาก ถ้าคุณไปขัดใจเจ้านาย ผู้บริหารก็อาจจะนำมาซึ่งความแตกแยกได้นะจ๊ะ เหมือนคุณไม่อยากอยู่ในที่ทำงานหรือคุณไม่อยากอยู่ในองค์กรนี้เลยอะ มีความรู้สึกเหมือนถูกแรงกดดันมหาศาลอยู่นะ เออ เหมือนแบบ เบื่อแต่ก็ต้องทำอะ ไม่อยากทำ ไม่อยากเจอสถานการณ์นี้ แต่ก็ต้องเจออะไรอย่างเงี้ย มัน มันทำให้คุณรู้สึกกดดันใช่น้อยเลยอะ จะไปไหนก็ไม่ได้ด้วย มันจะมีความรู้สึกว่าก็ต้องอยู่มัน ก็ต้องทน ก็ต้องปรับตัว ก็ต้องยอม บางทียอม ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ผิดอะไร <laughs> เราต้องยอม เราคนจ่ายตังค์เขาเสียงดังได้ ใครเขาจ่ายตังค์เราก็ตาม เขาเป็นเจ้านายเราก็ตาม สิ่งที่เราทำเราก็ต้องยอมอ่ะ ไม่ยอมแล้วทำไงอ่ะ ลาออก อยู่ไม่ได้เราก็ต้องลาออก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามต้องอยู่ให้เป็น ต้องอยู่ให้เป็นค่ะ ถ้าคุณอยู่ไม่เป็นก็จะลำบากหน่อย จะมีการตัดสินใจในเรื่องยากๆ หรือสำคัญสำคัญในงานที่คุณทำค่ะ หรือการโยกย้ายบางคนอาจจะมีการมีเกณฑ์ของการเดินทางหรือการโยกย้ายถิ่นฐานก็ได้นะ อืม หรือบางคนอาจจะต้องเดินทางแต่เราก็ไม่อยากไป การเดินทางไม่ค่อยสะดวกสบายนัก เกิดความล่าช้า เกิดการติดขัดก็ระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะเป็นนัดสิบโมงไปสักเที่ยงเนี้ย ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ อ่า มันมีปัญหาเรื่องของการตัดสินใจ หรือมันมีปัญหาเรื่องข้อตกลง ถ้าคุณมี ถ้าคุณมีคดีความนะ หาข้อตกลงกัน สามารถเจรจาตกลงกันได้ มันจะผ่านพ้นไปได้ดี มันจะไม่เกิดความสูญเสีย หรือมันจะไม่เกิดความยุ่งยากลำบากใจ แต่ถ้าคุณใช้ท่าทีที่แข็งกร้าว อารมณ์เสียไม่ยินยอมในการเจรจา อาจจะทำให้ สิ่งที่ตามมาก็คาดเดาไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะไปเจรจาอะไรกับใครก็ใช้การประนีประนอมสำคัญเป็นหลักค่ะ อืม บางคนอาจจะมีเรื่องวุ่นวายของเรื่องการเงินการเงินน่ะมันก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะบางคนมีเงินเดือนถามว่ามันพอไหมมันก็ไม่พอกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยแต่เงินมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วทำอะไรได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมนะคะถ้าคนมีหนี้สินก็ยังเป็นหนี้สินระยะยาวๆหรือถ้าเป็นเจ้าหนี้ถ้าอยากได้เงินก็ต้องฟ้องลูกหนี้หรือเจ้าลูกหนี้หรือคุณเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้อาจจะมาฟ้องคุณก็ได้แต่การฟ้องหรือการตกลงบอกแล้วการไกล่เกลี่ยการไกล่เกลี่ยเป็นสิ่งที่ดีก็จะได้รับความเป็นธรรมในการในสัญญาในเอกสารหรือการไกล่เกลี่ยนั้นๆแต่อย่าแรงอย่าแรงถอยได้ถอย ไม่ใช่ว่าต้องถอยชะลูดแบบนั้นแต่ว่าก็ต้องคิดว่าบางทีคนเราก็ไม่ชอบท่าทีที่แข็งกร้าวในการเจรจาเออลดลาวาศอกสักนิดนะจ๊ะ คุณจะมีข่าวดีหรือว่าอยากรออ่ะเหมือนคนบางคนรอข่าวดีนะ ก็อาจจะได้รับข่าวดีได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับได้รับโอกาสในการทำงานได้รับโอกาสรับตำแหน่งใหม่บางคนเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เออบางคนเปลี่ยนตำแหน่งใหม่โอกาสดีๆมันกำลังจะเข้ามาแล้วล่ะ ก็รอนิดนึงคุณอาจจะอยากย้ายแผนกไปทำแผนกอื่นไม่ทำแผนกนี้แล้วก็ได้เหมือนกันก็มีโอกาสของการโยกย้ายหรือได้โอกาสที่คุณรออยู่นะแต่ว่ารอนอนนานหน่อยนานหน่อยอาจจะไม่ใช่รอบนี้ นะจ๊ะขอดูไพ่อัมเพอร์นะ ช่วงนี้มันมีปัญหาและอุปสรรคมาพอสมควรเลยค่ะบางทีคุณตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตอ่ะคุณมีเป้าหมายนะสำหรับชีวิตแต่ว่าเบื่อกับ บางทีเบื่อคนจุกจิกไหมเบื่อเจ้านายจุกจิกเบื่อกับคนรอบข้างจุกจิกงานก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วยังเจอคนนู้นมาจุกจิกจู้จี้ใส่เราเราก็เบื่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยระวังคนมาเรื่อยขาเก้าอี้ค่ะ การทำงานบางอย่างต้องใช้เทคนิค ต้องใช้เทคนิคใช้วิธีการตรงไปตรงมาไม่ได้นะคะอืมมันเป็นการตรงไปตรงมาไม่ได้ก็ต้องมีเหลี่ยมนิดนึงเอ่อหาเหลี่ยมหามุมที่มันมันทำให้คุณเอาตัวรอดปลอดภัยกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ คุณจะได้โอกาสใหม่ๆจริงๆบางคนเลื่อนขั้นแน่นอนบางคนย้ายด้วยย้ายแล้วไปเลื่อนย้ายย้ายจากที่นี่แล้วไปได้ตำแหน่งใหม่ได้ดีทีเดียวนะคะโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณไพ่ที่ดูอาจจะเกิดขึ้นภายในสามเดือนหน้าหกเดือนหน้าถ้าอะไรยังไม่ได้เกิดโอเคไหมอ่ะมาในเรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรัก อืม เรื่องของความรัก บางคนอยู่ในความรักที่คลุมเครือไม่แน่ใจ หรือการอยู่กับคนรักที่เรามีปากมีเสียงถกเถียงกันอยู่เป็นประจำ อ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสั่งคนอื่น ให้คนอื่นอยู่ภายใต้อำนาจในการ control ขี้หึงขี้หวง ขี้งกขี้เก๊ก <laughs> เหมือนเราก็เชื่อมั่น เราอาจจะแบบหวงเขาสั่งเขา อาจจะไม่ได้สั่งเป็นคำพูดแต่แบบ พูดจาโน้มน้าวให้เขาไปในทิศทางที่เราต้องการ แต่ในความรักที่เจออยู่คุณอาจจะไม่ได้เจอความรักที่สั่งซ้ายไปซ้ายกวางสั่งขวาไปขวา อาจจะเจอคนที่ไม่ยอมรับฟังคำสั่งคุณก็ได้ เออ แล้วคุณอึดอัดไหมใช่ คุณก็จะอึดอัดและในบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณบางคนอยู่ในทะเบียนสมรสไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณก็ตาม ระวังไปเจอรักซ้อนนะ แล้วไม่มีสถานะกับตรงนี้ ถ้าคนมีความสัมพันธ์เรื่อยๆกัน ก็อาจจะมีคนมาแทรกกลางระหว่างคุณก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ คนโสดเราเป็นยังไง คนโสด จะมีใครเข้ามาใหม่ๆไหม คนโสดคุณอยู่กับครอบครัวน่าจะมีความสุขค่ะ ครอบครัวให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล คนโสดเหรอ คนโสดบางคน มีคนเข้ามาสิ หรือหนึ่งเป็นคนเก่าๆ คนที่เคยเลิกไปแล้ว เคยทะเลาะกันและเลิกกันไปแล้ว มีโอกาสการกลับมาคืนดีของคนเก่าๆ ถ้าคนใหม่ๆ คุณไม่เอาอ่ะ คุณตั้งดาบแล้วอ่ะ จริง คุณไม่อยากได้แล้ว บางคนบอกว่าไม่อยากได้ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันไปเลย แต่มีความรักอยู่ไหมมีค่ะ อืม สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ใครอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนบ้าง สถานะไม่ชัดเจนเกิดความหึงหวง เกิดความกดดันจากอารมณ์ของอีกฝ่าย แต่ก็สามารถนำพากันกันไปได้ ไม่ชัดเจนหรอก ความรักที่ต้องมีระยะห่างค่ะ บางทีเกิดจากเรื่องของความหึงหวง หรือในเรื่องของความต้องการที่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดให้ไม่เท่ากันค่ะ มันพากันไปได้นะ แต่ว่า แต่ว่ามันจับมือกันไปได้ยาวๆนั่นแหละนะ แต่ว่าบางทีสถานการณ์ของคุณต้องดูในเรื่องของอารมณ์ความหึงหวง และความเอาแต่ใจของอีกฝ่าย คนที่คุณดิวด้วยเช็คดีๆว่าเขาคนนี้คุยกับคุณคนเดียวหรือไม่ คอมมิตกับคุณคนเดียวหรือเปล่านะจ๊ะ รักสามเศร้ารักซ้อนมาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ไพ่ของคนรักสามเศร้า คุณเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์แล้วว่าในความสัมพันธ์นี้ เราจะเป็นโมเมนต์ที่ตรงกันค่ะ บางทีเราคิดว่าเราเลือกรักคนผิดไหม เอ่อ คุณสองคนมี passion ต่อกันทั้งคู่ มี passion นะ แต่มันมีความขัดแย้งกัน หมายถึงใจที่ตรงกัน อยากได้กัน อยากมีความสัมพันธ์กัน อยากอยู่ตรงนี้ซึ่งกันและกันมีความรัก แต่มันเป็นรักที่ไม่มากพอหรือใครบางคนรู้สึกว่าการเข้ากระโดดเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมาก มันทุกข์มาก มันดูไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์เลย อารมณ์นี้ อ่ะ ไปกันที่ คนรักของคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะตอนนี้คะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามองคุณเป็นคนยังไง ไปดูกันสิ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ ใครบางคนมีครอบครัวแล้ว เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า ต่างคนต่างมีครอบครัวไหม เขารู้สึกว่าเส้นทางระหว่างเราสองคนนะมันเป็นเส้นทางที่เปลี่ยนเกลียว ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเส้นทางที่คู่ขนานค่ะ แต่เขาก็ยังอยากมีคุณไว้ และเขาก็อยากมีคนของเขาไว้ด้วย จับปลาสองมือนอก บางคนเป็นดิวกับกรกฎ บางคนดิวกับดินพฤษภกันมังกรน้ำ กรกฎมีนพิจิก ไฟก็มีนะ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ มองในความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ยากมาก เขารู้สึกถึงการกลับก็ไม่ได้ จะตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ก็เจ็บ แต่จะเดินหน้าต่อไปมันก็เจ็บเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาพยายาม พยายาม balance balance สิ่งสองสิ่งไว้ในมือค่ะ balance คนนี้ไว้คนหนึ่ง balance คนนี้ไว้คนหนึ่ง เพื่อถ่วงดุลกัน ถ้าคนนี้ทุกข์ไปหาคนนี้ ถ้าคนนี้ทุกข์ไปหาคนนั้น อะไรอย่างเงี้ย เขารักคุณไหม เขารักคุณไหม ชัวร์ครับ ก็รักกันนะ รักกันระวังอนาคตร่วมกันด้วย อย่างมีความสุข อยากเริ่มต้นใหม่กับกันและกัน แต่มีความเครียดความกดดัน ซึ่งต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก ถ้า ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เป็นความรักหรือเป็นความลุ่มหลงดีกว่า เพราะว่าจากในความรักที่มีแต่ความกดดันและความเครียดเข้าหากันนั้นน่ะ บางทีคุณก็ไม่ได้สุขในความสัมพันธ์นี้ เขาก็ไม่ได้สุขในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีชื่อมีเสียง เป็นคนดัง เป็นคนดัง ใครไปไหนใครรู้จักอย่างเงี้ย ถ้าความสัมพันธ์นี้นะ รักไหม ไม่อะ มันเป็นความรัก มันอาจจะเป็นความรักความต้องการความปรารถนา แต่มันเป็นความรักที่ลับๆอ่ะ มันไม่มีอนาคต ใช่ มันดูไม่มีอนาคตในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ต้องถามตัวเองว่าอยู่ทำไม อยู่เพื่ออะไร เราทนเพื่ออะไร เราปรับตัวเข้าหากันเพื่ออะไร สุดท้ายปลายทางเราจะได้เป็นของกันและกันหรือไม่ก็ไม่นะ เขามองคุณเป็นคนยังไง น้ำ เขามองคุณเป็นคนยังไง แรง ตรง เก่ง เอาแต่ใจบ้าง ใช่ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย อ่านคุณยากจริงๆ อ่านคุณไม่ค่อยออก คุณเป็นคนที่มีอารมณ์สลับซับซ้อน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็เข้าใจ เดี๋ยวก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็พูดง่าย เดี๋ยวก็พูดยาก เดี๋ยวก็เอาแต่ใจ เดี๋ยวก็มีเหตุผล คุณเป็นคนที่มีอารมณ์หลากหลาย มีความเก่ง มีครบเครื่อง เขาเรียกว่าครบทุกอย่างค่ะ เออ เหตุผลก็มี เหวี่ยงก็เหวี่ยง แรงก็แรง มีครบอะ โอ้ย อืม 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 หลายรอบแล้วนะ ถุงทองนะ ควรมามา ขึ้นมาแล้วก็ไม่ดู ถามว่า เขามองคุณเป็นคนยังไง บางครั้งเขามองว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรก็ตาม ที่สามารถทำให้คุณพอใจได้ คุณก็โอเค แต่ถ้าทำอะไรที่คุณไม่พอใจ คุณก็ไม่โอเค จะรักใครก็ต่อเมื่อ เหมือน เหมือนมีใครบางคนในที่นี้คิดว่า ตราบใดที่ฉันทำดีกับเธอ ตราบใดที่ฉันทำตามอย่างที่เธอต้องการ เธอก็รักฉัน แต่ถ้าตราบใดที่ฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการ เธอก็ว่าฉันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ย อ่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในเดือนนี้คะ อืม ถ้าคุณ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางหรือเป็นรักซ้อนนะ ไปกับทะเลาะกันกี่ครั้งแล้ว เลิกกันกี่หนแล้วคะ เลิกแล้ว เลิกจริงๆไหม เลิกกันแล้วกลับมาอีกไหม เลิกกันแล้วก็ทะเลาะกันอีกไหม เลิกกันมาดีกันแล้วก็มีปัญหาอีกไหม แล้วเลิกกันได้จริงๆไหม เออ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก พออยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยอะ จับต้องลำบากนะสถานการณ์เนี้ย เหมือนมันมีความทุกข์ใจมากกว่าความสุขใจที่ได้รับ มันมี มันมีทั้งความสุขและความทุกข์อยู่ตรงนี้ แต่ความทุกข์มากกว่าความสุข ยิ่งถ้าเป็นรักซ้อนด้วยแล้ว อาการของทุกข์มากกว่าสุขแน่ๆค่ะ โอเคไหม อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อย ไพ่แนะนำในเดือนนี้ค่ะ อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ คนมีความลับสิ่งที่สำคัญคือการมีความลับบางสิ่งบางอย่าง หรือการที่มองตัวเองว่าตัวเองแน่ ตัวเองเจ๋ง ตัวเองเก่ง มั่นใจในตัวเองมากเกินไป นะ แล้วพอมั่นใจแล้วก็ไม่อธิบายไม่พูดไม่บอกเหมือนคนที่แบบฉันมั่นใจอ่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันทำถูกแล้ว ฉันดีแล้ว ฉันมีเสน่ห์คนเข้าหาฉันเยอะใครก็ต้องการฉัน เป็นเป็นความมั่นใจที่แบบ ที่แบบสุดสุดโต่งอ่ะ แล้วเขาก็มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่จบ ถึงจะจบกันไปแล้ว แต่เขาก็มีความมั่นใจว่าเขาสามารถจะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ เพราะเรามีความผูกพันและรักกันหรือเปล่า อ่ะ ขอไพ่แนะนำในเดือนนี้ค่ะ เรื่องของความรักเด่นชัดมากในเดือนนี้ระวังเรื่องของใจละกัน อืม สิ่งที่จะเตือนระวังการถูกโจรกรรมข้อมูล ระวังของหาย คนนินทาว่าร้าย ระวังคนมาขอความช่วยเหลือ ระวังคนมาขอยืมตังค์ ระวังคนฉลาด ถ้าเราคิดว่าเราฉลาด แต่เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เราคบเขาอาจจะฉลาดกว่าเรา คนเราไม่มีใครโง่กว่าใครอะเพียงแต่ว่ารู้จะพูดหรือไม่พูด รู้จะทำหรือไม่ทำ รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์ บางคนรู้ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยอม ไม่ใช่โง่นะคะ เพียงแต่เรามีเหตุและผลในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ไพ่มันมองถึงคุณสองคนเนี่ย มีสิ่งในใจ บางครั้งก็ไม่ได้บอกความจริงกัน มันเป็น เป็น เป็นเรื่องที่อาจจะบอกไม่ได้ บอกไปแล้วไม่ดี อาจจะเป็นการโกหกขาวก็ได้นะ แต่มีใครทำอะไรลับหลังในที่นี้ และไม่พูดความจริง ปัญหาคือไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด แต่ถามว่าถ้าพูดความจริงล่ะจะรับได้ไหมนั่นน่ะคือปัญหา บอกมาเถอะความจริงมีอะไร ถ้าพูดไปก็รับไม่ได้ ปัญหามันเกิดจากตรงนี้ ซึ่งถ้ารู้สึกถึงการ ถูกแทงข้างหลัง อีกฝ่ายหนึ่งมารับรู้ที่หลัง ถ้าเราไม่พูดเราไม่บอก ก็จะเป็นปัญหาที่บานปลาย และผ่านจะจบความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการ การพูดกันหรือการอธิบายเข้าใจให้เข้าใจซึ่งกันและกัน จะนำมาซึ่งความสุขในอนาคตมีอะไรบอกกันตรงๆ มันเหมือนเวลาคนเราอะถูกแทงข้างหลังอะมันเจ็บนะ มันรู้สึกเจ็บ มันรู้สึกว่าแบบมันเสียความรู้สึก มันเสียเซลล์ มันเสียอีโก้ มันรู้สึก มันรู้สึกว่าทำไมแทงฉันข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามารู้ทีหลังก็จะแย่หน่อย อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ